The Thai American Youth Heritage Program โครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่ 13 ได้สัมผัสประสบการณ์โดยตรง ความเป็นไทยผ่านการศึกษา การท่องเที่ยววัฒนธรรมไทย
Where you from?
I'm from California.
Los Angeles, California.
Houston.
Houston. Where you from?
Texas.
Feel about Thailand?
ชอบมาก
ชอบมากเลย And what else you like about Thailand?
Their buildings are very pretty. Like, the temple is really pretty. And people are very nice.
เยาวชนไทยอเมริกัน ทัศนศึกษาสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับมรดกไทยของตน ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของผู้จัดงาน
มีความปลาบปลื้มใจที่ได้จัดทำโครงการเมืองไทย กลับมาเยือนแผ่นดินแม่นี้อีกครั้งหนึ่ง
เราอยากเห็นชุมชนไทยในต่างประเทศเนี่ยมีความเข้มแข็ง ทุกที่นะครับ แล้วท่านทราบนะครับว่าในต่างประเทศเนี่ยมีคนไทย ออกไปอาศัยอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับดูจากสถิตินะครับประมาณ1,300,000 กว่าคน
คนไทยกว่า 1,300,000 คนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ และจำนวน 500,000 ถึง 600,000 คน กระจายอยู่ตามรัฐต่างๆในสหรัฐอเมริกา เยาวชนและผู้ปกครองจำนวน 204 คนจาก 7 รัฐจากประเทศอเมริกา ได้มีโอกาสมาที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลไทย เข้าพบท่านนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์จันทร์โอชา
สวัสดีนะครับ ทุกท่านเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ สร้างความเจริญเติบโต แล้วก็สร้างความเข้าใจในประเทศไทยอันเป็นหน้าที่ของเรา
ด้วยบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่น สร้างความรู้สึกประทับใจให้แก่เยาวชน และผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรม
คือโครงการนี้จัดต่อเนื่องมายาวนานถึง 40 ปีแล้วนะครับ แล้วที่ผมในส่วนที่เราเป็นภาครัฐเนี่ยเราภาคภูมิใจ ก็คือโครงการนี้เนี่ยจัดโดยชุมชน นะครับ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายช่วยกันคนละไม้คนละมือจนโครงการนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องมา
ในส่วนของภาครัฐที่ทางสถานกงสุลใหญ่ และกระทรวงการต่างประเทศให้การสนับสนุน มีวัตถุประสงค์หลักอยู่ 2 ประการคือ 1. เราอยากให้ชุมชนของเรามีความเข้มแข็ง พื้นฐานของชุมชนที่เข้มแข็งคือ ลูกหลานของเราต้องเติบโตมาในวัฒนธรรมที่เป็นทั้งอเมริกัน และเป็นทั้งไทยด้วย การที่เยาวชนได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยทำให้เข้าใจและลงลึกถึงวัฒนธรรมไทยได้มากยิ่งขึ้น และมีความภูมิใจที่เป็นไทย เรื่องที่สองเยาวชนจะได้รับคือ Connection ได้มาทำความรู้จักกันในกิจกรรมครั้งนี้
บางคนมาจากแคลิฟอร์เนีย บางคนมาจากเท็กซัส มาจากจอร์เจียนะครับ มาจาก เนวาดา มาจากอีกหลายรัฐเลยครั้งนี้มา 7-8 รัฐ
How many times you have joined this program?
I've been on this program 2 times. I went when I was 11, and now I am back as a 24-year-old.
Wow.
This is my third time on the tour. I've been on the last two tours to Isan and the northern region.
I really like this program. I'm a second gen Thai American. So my mom isn't really in touch with her Thai heritage, but my grandparents are. So it's really nice seeing where my grandparents come from, especially since we don't really get to see that in LA. So
Every time I came to visit Thailand, we would immediately leave Bangkok to go back to my mom's village to see my grandparents. So I didn't really get to see much of Thailand until I started coming on this tour. So it's been really nice being able to go see the different regions and their different style of living.
มาจากลอสแองเจลิสครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ University of California Riverside ครับ
โหยทำไมพูดไทยเก่งจัง
เกิดที่อเมริกา แล้วก็แม่ก็ส่งไปที่ไทย แล้วก็ไปได้เรียนไทย ก็เพราะว่าส่งมาที่ไทยก็ต้องเรียนไทยนะครับ แล้วก็ พอป.3 ปุ๊บแล้วก็ส่งกลับอเมริกาครับ
Every day we can go to the pool.
Oh, you want every day to go to the pool?
Yes.
อยู่ที่ไทยครับเป็นสตาฟฝ่ายไทยใช่ครับทุกครั้งที่มา4ครั้งแล้วครับก็ประทับใจความสามัคคีของคนไทยที่ย้ายไปอยู่ในอเมริกาแล้วกลับมาก็ยังมีความรักในบ้านเมืองแล้วก็สืบทอดต่อลูกหลานให้รักแผ่นดินบ้านเกิดของเราอะครับ
ได้เรียนรู้สถาบันกษัตริย์ของไทย
ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยามทั้งเจ็ดพระองค์ เอา ต้อง ปฏิบัติ
ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทั้ง7พระองค์ ณ อุทยานราชภักดิ์ โครงการเยาวชนไทยอเมริกันเยือนแผ่นดินแม่จัดขึ้นทุกๆ2ปี โดยชุมชนชาวไทยในสหรัฐอเมริกา โดยได้รับการสนับสนุนจากสถานกงสุลใหญ่ไทยในลอสแอนเจลิส เยาวชนไทยที่เกิดและเติบโตในสหรัฐอเมริกา จะมีโอกาสได้เรียนรู้วิถีไทยและเยี่ยมชมสถานที่สำคัญ เยาวชนไทยอเมริกันต่างก็บอกว่า ดีใจที่ได้กลับมาเมืองไทย และรู้สึกถึงความมีน้ำใจที่คนไทยมีให้กัน พวกเขาได้ใช้โอกาสนี้ พูดภาษาไทย และมีความสุขสนุกสนานกับกิจกรรมในครั้งนี้ และจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหากมีโอกาส
Like return to the program? What made you like the kid return to the program?
The committee takes good care. A lot of planning goes into it. Wide variety. This time we're going to the south. Other years we've gone to the north. Just, it's very good.
So the kid is getting bonding and get to know and make
Yeah, different parts of the nation and learn about the different kings and meeting the prime minister twice.
Wow.
Met this one and the previous one.
โครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ ได้รับการต้อนรับจากกรุงเทพมหานคร มีกิจกรรมให้ร่วมอย่างสนุกสนาน
ว่าจะได้ เจอกันทุกปีเนาะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมให้รู้จักประเทศไทยประเทศแม่ของเรามากขึ้นนะครับ
อมาทิยะ อวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุโยสัมปสิ
โอ้โห กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยมหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรุณอุดมราชนิเวศมหานคร อมรเทพานวตา
เราจะมีกิจกรรมร่วมกันนะคะที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรำวงนะคะหรือว่าท่านที่ชอบการเต้นแบบโปงลางเมื่อสักครู่นี้นะคะก็สามารถที่จะนำกลับไปได้ด้วยเดี๋ยวจะมีอาจารย์นะคะที่เป็นพี่ๆจากสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ย มาสาธิตให้ดู แล้วก็มาสอนด้วยสำหรับท่านที่ชื่นชอบรำไทย หรือว่าท่านที่ชื่นชอบในการแต่งกายด้วยชุดไทย
กิจกรรมบริการชุมชนเป็นสิ่งที่โครงการนี้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
ใช้เวลาซ้อมกี่ปี แบบเต้นเก่งมากเลยอ่ะ กี่ปีนะคะ2 ปี โอ้โหแบบฝึกยากไหม
สิ่งของ เงินทองให้กับ ผู้ด้อยโอกาสนะครับ ซึ่งปีนี้เราจะไปที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการสังเกตบ้านนันทภูมิ ซึ่งเคยไปทุกปี นะครับ แล้วก็จะมาทางภาคใต้ เราก็จะไปที่ เด็กปัญญาอ่อนจังหวัดกระบี่
โครงการนี้คาดหวังว่าเยาวชนไทยอเมริกันที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้เมื่อเติบโตได้กลับมาทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองไทยในอนาคตข้างหน้า
เยาวชนทุกคนในที่นี้ถือเป็นเยาวชนเชื้อสายไทยที่มีโอกาสได้เห็นโลกกว้าง และอยู่ในสิ่งแวดล้อมทางการศึกษาที่ดี และมีคุณภาพ ทุกคนจึงมีความสามารถและมีศักยภาพในการที่จะเป็น global citizen ของโลก
โชว์การแสดงโขนจากน้องๆเยาวชนที่เรียนโขนจากประเทศอเมริกา
ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ใจดีท่านสมใจนึกท่านยังรับเป็นประธาน คณะกรรมการฝ่ายไทยด้วย
Thank you for giving us this opportunity. It's definitely once in a lifetime, I would say, since all of these trips are always so different, but also very enriching. Join the program.
Thank the sponsors for letting us experience all of this, because it would be a lot harder for us Thai American kids to discover Thailand. So thank you for helping sponsor and getting us this opportunity to be able to travel and see all of this culture without giving us too much stress.
Thank you for your hospitality and letting us have these really nice opportunities.
Thank you, organizers, for the opportunity to come to Thailand.
ขอบคุณเรื่องพี่สปอนเซอร์นะครับที่สนับสนุนโครงการนี้ให้โครงการนี้ขึ้นมาก็จะทำให้น้องๆฝั่งอเมริกาเนี่ยได้เห็นวัฒนธรรมที่ดีของประเทศไทยเรา
ค่ะก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากต่อเด็กไทยในสหรัฐอเมริกานะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มากมายเลยค่ะ พวกเราสนุกกันมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับมุมมองผมผมคิดว่าก็คุ้มนะครับ เพราะว่าประสบการณ์พวกนี้ไม่ได้หากันง่าย ๆ แล้วเวลาจะอยู่กลุ่มใครหรือว่ามีเพื่อนเป็นยังไงก็ผมก็คิดว่าก็ดีนะครับ เพราะว่าได้เจอคนใหม่ ๆ ตลอด
โครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ ขอขอบคุณมิตรภาพที่สวยงาม และการต้อนรับที่อบอุ่นจากผู้สนับสนุนทุกท่าน พบกันใหม่ในโครงการครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ